สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์ เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ ซึ่ง ณ ปัจจุบันค่ะ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะจ๊ะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 เพราะฉะนั้นท่านใดค่ะ ท่านใดที่จะยืนยันสิทธิ์นะคะ ค่ะ ช่วงนี้จะไม่มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียน แต่จะเป็นการยืนยันสิทธิ์ เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ก็มาดูมีคำถามหนึ่งส่งมาหา ผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะยืนยันสิทธิ์ได้ในช่วงไหนค่ะ ท่านเกิดวันที่ 20 มกราคม 2508 20 มกราคม 2508 ท่านสามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม 2567 ไปยืนยันสิทธิ์ที่ไหน ไปยืนยันสิทธิ์ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาลหรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีธนาคารได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องเลือกดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง ซึ่งเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอน บัญชีที่เป็นปัจจุบันนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา ค่ะ ถ้าไม่สามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์ได้ด้วยตนเอง ใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจนะจ๊ะ จะโหลดจากอินเทอร์เน็ต หรือจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้นะจ๊ะ ค่ะ ราคาไม่แพง โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาก็ได้ ท่านลงนามตรงผู้มอบอำนาจ ในส่วนของผู้รับมอบอำนาจ ให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้าน ณ ภูมิลำเนาของท่านที่สะดวกที่จะไปยืนยันสิทธิ์แทนท่านได้ ท่านส่งไปรษณีย์พร้อมเอกสารหลักฐาน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ซึ่งเป็นธนาคารที่มีการเคลื่อนไหว รับรองสำเนาให้ถูกต้อง ลงนามชื่อของท่านให้ตรงกับ ให้เหมือนลายเซ็นให้เหมือนกับตรงที่ท่านลงนามตรงผู้มอบอำนาจนะจ๊ะ ส่งไปรษณีย์ อันนี้กรณีที่ไม่สามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์ได้ด้วยตนเอง แต่ถ้าท่านไหนที่สะดวกที่ไปยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพด้วยตนเองก็ให้ไป ณ ช่วงเวลาที่ ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์กันในเบื้องต้นอีกรอบหนึ่ง 20 มกราคม 2508 ไปยืนยันสิทธิ์ได้นะจ๊ะ ณ ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะ ก็ท้องถิ่นเองจะเปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ 20 มกราคม 2508 ไปยืนยันสิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม 2567 สะดวกช่วงไหนให้ไปยืนยันสิทธิ์นะจ๊ะ ยืนยันสิทธิ์แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหน ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 20 มกราคม 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ ท่านจะได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติมก็ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ